สวัสดีนักเรียนชั้นป .3 อีกครั้งนะคะ พบกันอีกแล้วกับวิชาภาษาจีนกับเหล่าซือปุย วันนี้เหล่าซือจะยังอยู่ในบทที่ 5 นะคะ เรื่องผลไม้ ยังเรียนไม่จบบทที่ 5 นะคะ เดี๋ยวก่อนที่จะไปเรียนหัวข้อใหม่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูคำศัพท์กันก่อนเลย ให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนเล่มสีเขียวนะคะ แล้วทบทวนคำศัพท์ผลไม้กับเหล่าซือก่อนนะคะ หน้าที่ 35 และ 36 นะคะ 2 หน้านี้ เดี๋ยวเราไปดูหน้า 35 ก่อนนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ ป้อหลัว ป้อหลัว สับปะรด ผิงกัว ผิงกัว แอปเปิ้ล หมังกัว หมังกัว มะม่วง มู่กวา มู่กวา มะละกอ จีจื่อ จีจื่อ ส้ม เฉาเหม เฉาเหม สตรอเบอรี่ เซียงเจียว เซียงเจียว กล้วยหอม ซีกวา ซีกวา แตงโม หลิวเหลียน หลิวเหลียน ทุเรียน ยิ่งเถา ยิ่งเถา เชอรี่ ต่อไปให้นักเรียนเปิดหน้าที่ 39 นะคะ วันนี้มีเกร็ดความรู้เรื่องผลไม้มงคลของจีนนะคะ ผลไม้ที่มีความหมายดีและเป็นมงคล มงคลก็คืองานที่ดีๆนั่นเองนะคะ ผลไม้ที่นักเรียนเห็นอยู่นี้นะคะ ชื่อจะเป็นมงคล ไม่ใช่ภาษาไทยนะคะ เด็กๆชื่อที่เป็นภาษาจีนนะคะ จะเป็นมงคล จะเรียนเสียงความโชคดีนะคะ ของจีนต่างๆนะคะ อย่างลูกที่1นะคะ ส้ม ส้มภาษาจีนคือจีจื่อจีจื่อจีเสียงคล้ายๆกับคำว่าจีนะคะ ที่แปลว่ามงคลหรือโชคดีนะคะ คนจีนเนี่ยมักจะใช้ส้มนะคะ ในพิธีมงคลต่างๆนะคะ โดยเฉพาะงานไหว้เจ้าต่างๆเนี่ยขาดไม่ได้เลยก็คือส้มนะคะ ต่อไปแอปเปิลคือผิงกัว ผิงกัว จะมีเสียงคำว่าผิง ผิง ผิงอันแปลว่าราบรื่นหรือว่าสันติสุขมีความสุขนั่นเองนะคะ ต่อไปลูกที่3เซียงเจียวกล้วยหอม เซียงแปลว่ากลิ่นหอม ทำให้มีชื่อเสียงเป็นที่นิยมกว้างไกลนะคะ กลิ่นหอมอาจจะเป็นหอมฟุ้งไปเลยอย่างนี้นะคะ ต่อไปลูกพลับสุดท้ายชื่อจื่อธุรกิจรุ่งเรืองนะคะ ก็คือผลไม้ทั้งหมด4ลูกนี้ขาดไม่ได้เลยนะคะ เวลามีงานมงคลโดยเฉพาะงานไหว้เทพเจ้าต่างๆนะคะ ซึ่งประเทศจีนเนี่ยมีการไหว้เทพเจ้าปีหนึ่งเนี่ยหลายๆครั้งนะคะ เป็นผลไม้ที่ขาดไม่ได้เลย หรือในวันตรุษจีน นิยมนำไปไหว้เจ้าไม่พอ นิยมนำไปไหว้ผู้ใหญ่ด้วยนะคะ เพื่อที่จะอวยพรผู้ใหญ่ให้สุขภาพแข็งแรงโชคดีนั่นเองนะคะ ต่อไปหน้า 40 นะคะ ตุ๋ยตู่ฝึกอ่านกันเถอะนะคะ ให้นักเรียนเอามือชี้ไป เริ่มต้นจากผู้ชายคนนี้นะคะ เดินไปเรื่อยๆจนไปหาเพื่อนคนนี้สุดท้ายนะคะ แต่ว่ากว่าจะไปหาเพื่อนคนนี้ กว่าจะถึงเส้นชัยเนี่ย เจอคำศัพท์ชื่อผลไม้เยอะมากเลยนะคะ ให้เด็กๆเดิน พอเดินเจอเสร็จแล้วปุ๊บ อ่านแล้วก็แปลด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเดินกับเราซื้อเลย เดินมาก็เจอคำแรกเลยนะคะคือคำว่าผิงกัว ผิงกัวแปลว่าจำได้ไหมคะคืออะไรแอปเปิลเด็กๆฝึก ออกเสียงแล้วก็จำด้วยนะคะใครอ่านก่อนเราซื้อได้อ่านไปเลยนะคะต่อไปคำที่สอง เจอคำว่าหมังกัว หมังกัวแปลว่า มะม่วง มะม่วงนะคะต่อไปคำที่สาม ปอหลัว ปอหลัวปอหลัวคืออะไรคะเด็กๆจำได้ไหมปอหลัวสับปะรด ต่อไปเดิน ไปเจอคำว่าเฉาเหม เฉาเหมคือสตรอเบอรี่ เดินไปค่ะ เจอคำว่าจีจือ จีจือคือส้มเมื่อสักครู่นี้เราซื้อเพิ่งเล่าเรื่องผลไม้มงคลให้ฟังนะคะมีคำว่าจีด้วยจีจือส้มต่อไป เจอคำว่าหลิวเหลียน หลิวเหลียนแปลว่าทุเรียน ต่อไป เจอคำว่าซีกวา ซีกวาคืออะไรคะ แตงโม ต่อไป เซียงเจียวเซียงเจียวแปลว่า กล้วยหอม ต่อไปค่ะ ยิงเถายิงเถาคืออะไรคะจำได้ไหมยิงเถาเชอรี่ ต่อไปลูกสุดท้ายไปเจอคำว่ามู่กวา มู่กวาแปลว่ามะละกอ ต่อไป หมดแล้วนะคะถึงเส้นชัยเจอเพื่อนที่เป็นผู้หญิงคนนี้แล้วนะคะวันนี้เราทบทวนอ่านคำศัพท์แล้วก็ฝึกแปลกันด้วยนะคะวันนี้เราซื้อสอนแค่นี้เดี๋ยวไปดูแบบฝึกหัดกันเลย ให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดเล่มสีขาวนะคะ หน้าที่33นะคะหน้าที่33ทำแค่ข้อด้านบนข้อเดียวนะคะก็คือข้อที่2นั่นเองหัวข้อที่2นะคะ นักเรียนเตรียมสีไม้ขึ้นมาเลยค่ะสีไม้1สีนะคะไม่ต้องเปลี่ยนสีก็ได้ นักเรียนเตรียมสีไม้1สีโจทย์วันนี้นะคะคือฟังคุณครูพูดแล้วระบายสีสัทธอักษรพินอินที่ได้ยินอย่างข้อ1เนี่ยเด็กๆดูหน้าตาเหมือนกันเลยนะคะตัวพยัญชนะและสระต่างกันแค่เสียงวรรณยุกต์ด้านบน นะคะเสียงวรรณยุกต์นะคะ เดี๋ยวเราซื้อพาทำ1ข้อแต่เราซื้อไม่ระบายให้ดูนะคะเราซื้อจะชี้เฉยๆนักเรียนระบายเองนะคะเพราะอยู่ป.3 แล้วฝึกทำเอง ลองผันเสียง4เสียงฝึกกันก่อนปา4เสียงออกเสียงไงคะปา4เสียงปาป๋าป่าป้า มา มาหมาหมามาจริง จริงจิงจิงจิงข้อ1เราซื้อต้องการคำว่าผิง ผิง คำไหนคือคำว่าผิง เดี๋ยวลองผันกันนะคะ พิง ผิง เราซื้อสอนนักเรียนว่าเวลาผันเสียง ถ้าเจอแล้วให้หยุดแล้วระบาย แต่ถ้าเราไม่แน่ใจลองผันให้ถึงเสียงสุดท้ายก่อนก็ได้หนึ่งรอบ อีกครั้งนะคะ เราซื้อต้องการคำว่าผิง พิง ผิง ผิง พิง เจอหรือยังคะ ผิงคือเสียงไหน พิง ผิง คำนี้นะคะ นักเรียนระบายเลย ข้อ1ผิงคือคำนี้ค่ะ เราซื้อบอกแล้วนะคะ ข้อที่1แต่ไม่ระบายให้ดูนะคะ เด็กๆระบายเองได้เลย ต่อไป ข้อที่2ข้อที่2เราซื้อต้องการคำว่าหมาง หมาง เป็นเสียงที่เท่าไหร่ ข้อ2หมาง หมาง เป็นเสียงที่เท่าไหร่ ระบายได้เลยค่ะ ต่อไปข้อที่3กวา ข้อ3กวา กวา กวา เป็นเสียงที่เท่าไหร่นักเรียนระบายได้เลยค่ะ กวา ต่อไปข้อที่4จุย จุย ข้อ4จุย จุย ต่อไปข้อ5ข้อสุดท้ายนะคะเหมย เหมย ข้อ5เหมย ใครที่ฟังไม่ทันนะคะเด็กๆย้อนกลับไปดูคลิปที่เราซื้อออกเสียงได้อีกหนึ่งรอบนะคะ ต่อไป หน้าที่34นะคะหน้าที่34หน้านี้ค่อนข้างยากเพราะฉะนั้นนักเรียนเปิดเล่มสีเขียวหน้าที่เป็นคำศัพท์ชื่อผลไม้ดูได้เลยเขาบอกว่าให้นักเรียนโยงเส้นแล้วเขียนอักษรจีนนะคะจากนั้นแปลเป็นภาษาไทย ฝั่งนี้จะเป็นชื่อผลไม้ พยางค์ด้านหน้าส่วนฝั่งนี้เป็นชื่อผลไม้พยางค์ด้านหลังผลไม้ที่เราเรียนมี2พยางค์ใช่ไหมคะนักเรียนให้นักเรียนเนี่ยจับคู่กันนะคะแล้วเอามารวมกันอีกครั้งหนึ่งเราซื้อซูมให้ดูนะคะ เขาทำข้อนี้ให้นักเรียนดูนะคะคำว่าจุ๋ย จุ๋ยโยงไปหาคำว่าจื่อ จุ๋ยโยงไปหาคำว่าจื่อจากนั้นนักเรียนก็เขียนเอามารวมกันโดยการเขียนว่าจุ๋ยจื่อ จุ๋ยจื่อแปลว่าอะไรให้แปลเป็นไทยนะคะก็คือส้มแบบนี้นะคะ อย่างข้อที่1หมาง ผลไม้อะไรนะขึ้นต้นด้วยคำว่าหมาง มะม่วงใช่ไหมคะเด็กๆหมางอะไรจำได้ไหมคะหมางกัว หมางกัวเรามีหมางแล้วเราก็หาคำว่ากัวที่อยู่แถวนี้ หมางคำไหนคือกัว คือคำนี้นั่นเองอยู่ใกล้ๆกันเลยนะคะ นักเรียนก็โยงหมางมาหากัว จากนั้นก็เขียนหมางกัวติดกัน หมางก่อนแล้วก็ติดกับกัวแบบนี้นะคะ แล้วก็แปลว่ามะม่วงภาษาไทยด้านหลังนะคะ สามารถเปิดเล่มสีเขียวดูได้นะคะ ไม่ยากเลยต่อไปเราซื้อสั่งคัดลายมือสุดท้ายแล้ว หน้าที่ 38 นะคะ 38 วันนี้คัดลายมือง่ายมากๆเลยคำว่ากวาแล้วก็ซีนะคะ กวาและซีเขียนตามลำดับขีดนะคะ กวามีแค่ 5 ขีดแบบนี้นะคะ นักเรียนก็ลำดับขีดเพียงแค่ 5 ช่องก็เสร็จแล้วนะคะ ทั้งหมด 3 บรรทัด ต่อไปคำว่า C มี 6 ขีด นักเรียนก็ทำ6ช่อง 3 บรรทัดแบบนี้นะคะ วันนี้เราซื้อสั่งงาน 3 หน้านะคะ มีหน้า 33 ฟังเราซื้อออกเสียงแล้วระบายสี หน้า 34 โยงเส้นจับคู่ชื่อผลไม้และเขียนเป็นจีนและไทย แล้วก็หน้านี้หน้า 38 คัดคำว่ากวาและซี2คำนะคะ อย่าลืมทำงานมาส่งเราซื้อนะคะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ เด็กๆ ใจเจียน บ๊ายบาย